ก็กลับมาพบกับเรียนออนไลน์ by Kruต่ายนะครับคลิปนี้จะมาเฉลยแบบฝึกหัด ห้าจุดหนึ่ง นะครับหน้า ห้าสิบสอง หนังสือเรียน วิชาคณิตศาสตร์ชั้นป .ห้า เล่มที่สองนะครับเรื่องร้อยละนะครับเป็นแบบฝึกหัด แรกของเรื่องนี้นะครับ เตรียมความพร้อมนะครับในหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับแบบฝึกหัดที่ ห้า จุดหนึ่ง นะครับก่อนอื่นขออนุญาตที่จะ แจ้งก่อนนะครับว่าในคลิปนี้จะไม่ได้แสดงวิธีทำให้ดูนะครับเนื่องจากว่ามีเวลาค่อนข้างน้อยนะครับถ้ามีเวลายังไงเดี๋ยวจะมา แสดงวิธีทำในแต่ละข้อให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับข้อที่หนึ่ง เขียนเศษส่วนแสดงส่วนที่ระบายสีนะครับข้อที่หนึ่งมีทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ามีอยู่ห้าส่วนนะครับส่วนที่ระบายสีมีอยู่สามส่วน เพราะฉะนั้นก็จะเป็นเศษสามส่วนห้านะครับข้อสอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบมีอยู่สิบส่วนนะครับ มีสามส่วนที่ไม่ได้ระบายสีแสดงว่าระบายสีไปทั้งหมดเจ็ดส่วน เพราะฉะนั้นก็เป็นเศษเจ็ดส่วนสิบ ข้อสามนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่งแถวมีอยู่ห้าช่องนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ มีทั้งหมดสิบแถว นะครับหนึ่งแถวมีอยู่ห้าช่องมีทั้งหมดสิบแถวแสดงว่ามีทั้งหมดห้าสิบช่อง นะครับ หนึ่งแถวนี้อ่ะหนึ่ง แถวแนวนอนนี้คือมีอยู่สิบนะครับสองแถวนี้ก็เป็นยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ เพราะฉะนั้นก็จะได้เศษยี่สิบสี่ส่วนห้าสิบ นะครับข้อที่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นี่คือแถวแนวตั้งหนึ่งแถวคือมีอยู่สิบช่องนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบแนวนอนก็มีสิบ สิบคูณสิบแสดงว่าอันนี้มีอยู่ทั้งหมด หนึ่งร้อยตารางนะครับแนวนอนก็สิบแนวตั้งก็สิบเพราะนั้นหนึ่งแถวนี้สิบ สองแถวก็ยี่สิบ สามแถวก็สามสิบ สี่แถวก็สี่สิบ ก็เป็นสี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง เพราะฉะนั้นก็เป็นเศษสี่สิบสองส่วนหนึ่งร้อย ข้อสองหาผลคูณ นะครับข้อหนึ่ง ยี่สิบห้าคูณเศษสิบสองส่วนห้าสิบนะครับยี่สิบห้า หนึ่งเป็นยี่สิบห้า ยี่สิบห้า สองเป็นห้าสิบ สอง หกเป็นสิบสองเพราะฉะนั้นข้อหนึ่งตอบหก สิบสี่ส่วนสี่สิบคูณสามสิบ สิบสามเป็นสามสิบ สิบสี่เป็นสี่สิบ สิบสี่คูณสามนะครับได้เท่าไหร่แล้วก็มาหารสี่ ก็จะได้ สิบจุดห้า หรือสิบเศษหนึ่งส่วนสองข้อที่สาม ห้าสิบคูณสามสิบหกส่วนหนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ สิบห้าเป็นห้าสิบ สิบ สิบสองเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับเพราะนั้นนี่เหลือห้านี่เหลือสิบสอง สิบสอง หนึ่งเป็นสิบสอง สิบสอง สามเป็นสามสิบหกแสดงว่าข้างบนเหลือสามคูณกับห้าจึงเท่ากับสิบห้าข้อที่สี่ แปดส่วนสิบสี่คูณสามสิบห้านะครับเจ็ด สอง สิบสี่ เจ็ด ห้า สามสิบห้า นี่เหลือสองข้างบนเหลือห้านะครับสอง หนึ่งเป็นสองเหลือหนึ่ง สอง สี่เป็นแปดก็เหลือสี่ สี่คูณห้า ยี่สิบนะครับข้อที่ห้า เจ็ดจุดห้า อ่า เจ็ดจุดสองห้าคูณสี่สิบ นะครับทศนิยมจะเลื่อนมาหนึ่งจุดเพราะนั้นคำตอบจะได้ทศนิยมหนึ่งตำแหน่งนะครับก็จับสี่มาคูณสี่ ห้า ยี่สิบใส่ศูนย์ทดสอง สี่ สองเป็นแปดกับตัวทดสองก็เป็นสิบใส่ศูนย์ทดหนึ่ง สี่ เจ็ด ยี่สิบแปดกับตัวทดหนึ่งก็เป็นยี่สิบเก้าเพราะนั้นก็จะได้ สองร้อยเก้าสิบจุดศูนย์ หรือสองร้อยเก้าสิบนั่นเองนะครับข้อที่หก สองร้อยคูณ ศูนย์จุดหนึ่งแปด นะครับคูณด้วยสองร้อยมีเลขศูนย์ สองตัวจุดจะเลื่อนมาสองจุดนะครับสองคูณสิบแปดเป็นสามสิบหก เพราะนั้นตอบสามสิบหกนะครับข้อที่เจ็ด สามร้อยคูณ สองจุดห้านะครับศูนย์ สองตัวทศนิยมจะเลื่อนมาสองตำแหน่งยี่สิบห้า สามเป็นเจ็ดสิบห้า เพราะฉะนั้นก็จะได้เจ็ดร้อยห้าสิบนะครับเพราะทศนิยมเลื่อนมาสองตำแหน่ง หนึ่งร้อยสี่สิบคูณ ศูนย์จุดสอง มีศูนย์ หนึ่งตัวทศนิยมเลื่อนมาหนึ่งตำแหน่งนะครับสิบสี่ สองเป็นยี่สิบแปดเพราะฉะนั้นตอบยี่สิบแปด หกจุดสองคูณยี่สิบนะครับมีศูนย์ หนึ่งตัวทศนิยมจะเลื่อนมาทางขวาหนึ่งตำแหน่งนะครับหกสิบสองคูณสองเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ตอบหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ข้อที่สาม ตอบคำถามร้านค้าขายหนังสือการ์ตูนสิบสองเล่มราคาเก้าร้อยบาทถ้าฝนซื้อสิบหกเล่มต้องจ่ายเงินกี่บาท อย่างที่บอกนะครับมีเวลาน้อยก็เลยไม่ได้ อธิบายวิธีทำให้ดูนะครับซึ่งคำตอบข้อนี้จะได้ หนึ่งพันสองร้อย บาท นะครับ ข้อสองห้องเรียนห้องหนึ่งมีนักเรียนห้าสิบคนเป็นนักเรียนชายสามสิบคนถ้าห้องเรียนนี้มีนักเรียนหนึ่งร้อยคนจะเป็นนักเรียนชายกี่คนนะครับก็จะเป็นการเทียบบัญญัติไตรยางศ์ห้าสิบเป็นสามสิบถ้าหนึ่งร้อยก็จะเป็น หนึ่งร้อยคูณสามสิบหารด้วยห้าสิบ ซึ่งก็จะเท่ากับหกสิบคนข้อสามในการทำน้ำผลไม้หนึ่งร้อยแก้วต้องใช้น้ำเชื่อมสิบหกถ้วย ถ้าทรายต้องการทำน้ำผลไม้สองร้อยห้าสิบแก้ว ต้องใช้น้ำเชื่อมเท่าไหร่ นะครับเพราะนั้นหนึ่งร้อยใช้สิบหก สองร้อยห้าสิบใช้เท่าไหร่ก็เป็นสองร้อยห้าสิบคูณสิบหกหารด้วยหนึ่งร้อย ก็จะเท่ากับสี่สิบถ้วยตวงนะครับข้อสี่ช่างตัดกางเกงสี่ตัวใช้ผ้าหกเมตรถ้าต้องการตัดกางเกงขนาดเดียวกันหนึ่งร้อยตัวต้องใช้ผ้ากี่เมตรนะครับสี่ตัวใช้หกเมตรหนึ่งร้อยตัวจะใช้เท่าไหร่ก็เป็นหนึ่งร้อยคูณหกได้หกร้อยหารด้วยสี่นะครับหกร้อยหารสี่ก็มีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับก่อนจบคลิปนี้ก็เช่นเคยนะครับฝากกดไลค์เป็นกำลังใจและก็อย่าลืมกดติดตามนะครับที่ได้เฉลยอย่างรีบไปหน่อยไม่ได้อธิบายเพราะว่าเผื่อบางคนจะรีบทำการบ้านส่งไปก่อนนะครับ